คืออยากกินนะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ปอนได้เมนู เออ ปลาไหลหมกหม้อนะครับผมเอียนครับพี่น้องครับผมปอนคืออยากกินนะครับผมพี่น้องบ่เว้าหลายเดี๋ยวพี่น้องเทลงโลดเอา ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องขออนุญาตเทก่อน โอ้ย ฮะ เอา เออพี่น้องเห็นบ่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  มา คืออยากกินนะครับผมพี่น้องมา มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับผม โอ้ข้าวเหนียวห่อนๆ คืออยากกินนะครับผมพี่น้อง อืม ปลาไหลตูพอดี เอียนพี่น้องเอียนบ้านเฮา อืม ผมบอกเลยนะครับพี่น้อง เอาไก่มาแลกก็บ่เอา <laughs> อืม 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 กระดูกบดโดดพี่น้อง อืม ข่าอ่อน อืม คืออยากนะครับผม <laughs> ใส่ผักอีตูหอมๆอืม อืม ปอนได้มาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ อืม ให้น้องไอ้ไปซื้อมาให้ เพราะว่าปอนเห็นงานนะครับผม อืม บ้านเฮาก็สิ ใส่บังลั่น อีสานบ้านเฮา ตัวอู้งามเอาพี่น้องผมให้เบิ่งนะ อืม กระดูกมันอ่อนนะครับผมพี่น้อง กระดูกว่ามันอึง อีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นพลอยว่าซั่น เนื้อมันพลอยกระดูกมันพลอย อืม อืมได้มาสองตัว อืม อืม หมกหม้อพี่น้อง เว้าง่ายๆคือ อู อูปลา หมกปลาจั่งซี้นะ จะใส่เป็นหม้อ อืม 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 ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> มาคนเดียว น้องไอ้ ดูลูก อืม เขาติดมือเนี่ยขอโทษขออภัย ปลาไหลนี่ เป็นหยังที่หายากนะครับผมพี่น้อง มันบ่คือปลาทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อบ่คือปลานิลปลาปลาข่อจั่งซี้ อืม โดนๆกินเทื่อสิแซ่บครับผม อืม ผิดแต่ได้มาหน่อย อืม แซ่บพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยนะครับผมพี่น้อง สำหรับคนที่บ่กินเอียนนะครับบ่กินปลาไหลบ่กินแนวนี้เป็นตาย้านนะครับผม แต่ วิถีชีวิตอีสานบ้านปังปอนนะครับผม มันเป็น เมนูชั้นดีเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นของหายากนะครับผมก็สิก็สิได้ก็ต้องไป ไปใส่ ไปไต่จั่งซี้นะครับ บ่ได้หาง่ายง่าย แต่อันนี้ปอนไปซื้อมานะครับผมคุมื้อนี้เขามี มีขายหลาย ก็เลยได้มาง่ายนะครับผมพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปอนขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนำแหน่เด้อครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับผมพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ